สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วก็ThunvaOfficial ในวันนี้มาแบบเรียวๆนะครับกับรถเล็กนะฮะรถแม่บ้านเข้ามาใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Honda Wave 125i นะครับปี 2022 นะครับคันนี้เป็นโฉมเขาเรียกว่าไมเข็มเหมือนเดิมนะ วิ่งไม่เยอะนะครับวิ่งอยู่ 15,120 โลเท่านั้นนะครับแล้วก็สภาพรถโดยรวมก็คือถือว่าสวยนะครับมีตำหนิตามการใช้งานนะครับอันนี้น่าจะมีล้มแปะมานะครับ มีชุดสีนะเป็นรอยนิดนึงนะครับ ตัว มือเบรกนะเป็นรอยนิดนึงนะครับแล้วก็ นะตรงนี้ อ๋อตรงนี้ไม่ใช่นะเป็นคราบน้ำมันนะครับคราบเคลือบเงานะครับ เนี่ยมีกาดท่อตำหนินิดนึงนะครับ โดยรวมก็ถือว่ารถสวยเลยนะครับ ชุดสีนะมีตำหนินิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางด้านนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็ถือว่า สวยเลยนะครับตำหนิไม่มีอะไรนะครับ คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเดี๋ยวรอชมรายละเอียดดาวผ่อนนะครับส่วนราคาก็เดี๋ยวรอชมหน้า ได้ที่ ลิงก์ได้ที่เขาเรียกว่าใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมนะก็ตัวสติกเกอร์ Honda ตัวนี้ลอกไปนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าดูดีฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ระบบไฟปกตินะครับสตาร์ทแชร์เดียวติดนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครหาอยู่นะครับเป็นเวฟ125โฉมเขาเรียกว่าโฉมก่อนที่จะปรับโฉมมาเป็นโฉมจอดิจิตอลนะครับ เขาว่าโฉมนี้นะ สวยแล้วก็ทำเครื่องได้แรงกว่านะครับแต่ในนี้รถเดิมนะไม่ได้ทำเครื่องนะครับใครที่อยากเอาไปทำแรงนะก็โฉมนี้เขาว่าแรงจริงนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย